เดอะไม เดอะมิเนส
ไอ้เฮียนานว่าดื้อจังเลยว่ะขอดื่มหน่อยดิ
โอ้ตา เฮ้ยไอ้ตาป่วย
เฮ้ยไอตาป่วย
อืมกูโอ้ย
แย่ละ
เจ๊
เจอหนึ่งอัน
ไอตาติดบอดไอ้ยา
อืมเจอหมดแล้ว โอ้โหไอขนาดนี้ มึงไปล้างคอเหอะนะขอเฮีย
ของคนเรือน โอเค
เมื่อมือกูมันผ่านได้แล้วเว้ยไอ้เหี้ย
ไอเดี๋ยวมองนี่ตายป่ะเนี่ย ตายไปเฮียอุตส่าห์ลอง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าลองเลยคุยลองทำไมวะเนี่ย ผ่านได้เว้ยเออไม่มีกู แต่ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวกูก็อืมช่างมัน
เอ้ย
โอเค
อืม
อีส แม่ง
อ่ายังไงนะผ่านเชียว
ไหนเฮียชอบเดินมาหากูไอ้สัส
อ่ะ วิ่งไปไหนของมันอะ เฮ้ยวิ่งมาทำไมวะ
อืมวิ่งเฉยเปล่า
ไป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 
โอ้กวนตีน
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูก่อนดูก่อน อุ้ยไอ้เฮียไปทางไหนก็เลือกดิ
เอาวะ นี่นี่ตาทางนี้ตาทางนี้ ไม่ใช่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  กลับมากลับมาเดิม ยี่สิบแปด เออยี่สิบเก้าวะ
อืม
เจอยา
สี่สิบ
สี่สิบ
ไป
เอวิ่งวิ่งวิ่ง เออ อีเส